นี่ ไม่พูดแล้วกัน
ทำอะไร
ไป มาทำ อะไรนะนาโช่ เราก็ต้องตัดแบบนี้ก่อน กรรไกรใหญ่จังเสร็จแล้ว ดูโหกินก่อนเลย ลาซาย่า แขวกเข้าไปแขวก อืม โอ้โหหนักเหลือในช้อนก็ ไข่กุ้งครับ โบ๊ะไปเลยไหม หมด ผัก อืม ใส่หมดเลย อ่ะหลายๆอย่างไปก่อน อืม ใส่เพิ่ม ชุบ ใส่ลงไป โอเคประมาณนี้น่าจะพอละ คลุกไหมคลุกไหม โอ้โห เหนียวหนึบเชียว แล้วเราจะตักใส่จานโอเค นี่ ชิมดูนะ อืม อร่อย อืม